สวัสดีครับผม วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 13 ธันวาคม 2024 นะครับผม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็จะระเบิด แข้งขึ้นในนัดที่ 16 อย่างต่อเนื่องนะครับ ช่วงนี้ไม่มีฟีฟ่าเดย์หรืออะไรให้กวนอกกวนใจละก็จะ แข่งกันอย่างต่อเนื่องเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นนัด กลางสัปดาห์หรือว่านัดสุดสัปดาห์ ถึงนัดสุดสัปดาห์นัดที่ 16 แล้วนะครับผม ประจำฤดูกาล 2024-25 นะครับผม ในช่วงวันที่ 14 ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ ยาวไปถึงวันอังคารนะครับ วันอังคารที่ 17 นะครับ ก็จะเป็นคู่สุดท้ายนะครับ เรามาดูนะครับว่าใครพบกับใครบ้าง คู่แรกนะครับ ไปที่ อีมิเรตสเตเดียมนะครับอาร์เซนอลนะครับ ทีมอันดับ 3 ของตารางนะครับ วันเสาร์ที่ 14 ธันวาคม เวลา 22.00 หรือ 4 ทุ่มตรงในบ้านเรานะครับต้อนรับการมาเยือนของท็อฟฟี่สีน้ำเงินนะครับเอฟเวอร์ตันนะครับทีมอันดับที่ 15 ของตารางนะครับ นี่คือคู่แรกนะครับ คู่ต่อไปนะครับ ไปที่โมลินิวสเตเดียมนะครับวูฟแฮมตันนะครับเจ้าหมาป่าทีมอันดับ 19 ของตารางนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมม้าขาวอย่างอิปสวิชทาวน์นะครับ ทีมอันดับที่ 18 ของตารางนะครับ ตรงกับเวลา 4 ทุ่มเช่นกันนะครับ วันเสาร์ที่ 14 นะครับ คู่ที่ 3 ไปที่เซนต์เจมส์พาร์คสเตเดียมนะครับนิวคาสเซิลนะครับทีมอันดับที่ 12 ของตารางนะครับ ฟอร์มเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยว เฮงเดี๋ยวไม่เฮงก็ว่ากันไปนะครับ เวลา 22 นาฬิกาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับทีมอันดับที่ 16 ของตารางนำทีมด้วยลุสฟานนิสเตลอยนะครับที่ทำทีมยังไม่แพ้เลยนะครับผมจากการ คุม 2 นัดก็ชนะ 1 เสมอ 1 ในล่าสุดนะครับ ไปที่แอนฟิลด์นะครับ นัดที่แล้วดาร์บี้แมตช์กับเอเวอร์ตันถูกเลื่อนนะครับไปเดือนกุมภาพันธ์นะครับ วันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มนะครับทีมอันดับ 10 ของตารางนะครับไปเยือนจ่าฝูงนะครับฟูแล่ม ตรงกับเวลา 22 นาฬิกาเช่นกันนะครับ ข้ามไปวันอาทิตย์นะครับ เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ขึ้นต่อวันอาทิตย์ที่ 15 นะครับ อันดับ 5 ของตารางนะครับ Nottingham Forest นะครับ ทีมเจ้าป่านะครับ จะเปิด City Ground Stadium ต้อนรับการมาเยือนของ แอสตันวิลล่านะครับ ทีมอันดับ 6 ของตารางนะครับ จะตัดแต้มกันได้ไหมนะครับรับชมกันนะครับ เที่ยงคืนครึ่งนะครับ ข้ามไป 3 ทุ่ม เวลา 3 ทุ่มวันอาทิตย์ที่ 15 นะครับ ไบรตันนะครับ ทีมอันดับที่ 7 ของตารางเจ้านกนางนวลนะครับ จะเปิดบ้านพาเมอร์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลสทีมอันดับที่ 17 ของตารางนะครับ เวลา 23:30 น.หรือ 5 ทุ่มตรงบ้านเรานะครับวันที่ 15 นะครับตรงกับวันอาทิตย์แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทีมอันดับที่ 4 ของตารางจะเปิดอิติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับปีศาจแดงนะครับทีมอันดับที่ 13 ของตารางเป็นศึกดาร์บี้แมตช์ของเมืองแมนเชสเตอร์นะครับผม แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ก็มีข่าวว่าจาก115ไป130 คดีเลยนะอะไรประมาณนี้เอาก็ว่ากันไปนะครับนั่นคือเรื่องของคนรวยนะครับ ก็ว่ากันไป คู่ต่อไปนะครับเซนต์แมรี่สเตเดียมนะครับเซาท์แฮมป์ตันทีมอันดับที่ 20 ของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์นะครับทีมไก่เดือยทองทีมอันดับที่ 11 ของตารางนะครับ ตรงกับเวลาตี 2ในบ้านเรานะครับ แล้วก็ตี 2อีก 1 คู่นะครับ เชลซีนะครับทีมอันดับ 2 ของตารางต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับทีมอันดับ 9 ของตารางนะครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ คู่ต่อไปนะครับ บอร์นมัธนะครับวันอังคารที่ 17วันอังคารที่ 17 ธันวาคมตี 3นะครับ อันดับ 8 ของตารางบอร์นมัธจะเปิดวิตาลิตี้สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนเจ้าขุนค้อนนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเนี่ยอันดับ 14 ของตารางเนี่ยต้องเอาใจช่วยอันโตนิโอนะครับข่าวล่าสุดของล่าสุดก็คืออาจจะต้องแขวนสตั๊ดนะครับเพราะว่า ขานี่หักทั้งสองข้างว่าอย่างนั้นนะครับอ่านตามข่าวนะครับ ก่อนนี้คือ คู่การแข่งขันทั้งหมดของนัดที่ 16 นะครับติดตามรับชมนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมตารางคะแนนนะครับตามมาครับผม ตารางคะแนนนะครับจบที่นัดที่ 15 เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับอัปเดตล่าสุดก็คือวันที่ 10 ธันวาคม 2024 นะครับเป็นดังนี้เลยครับ ลิเวอร์พูลนะครับถูกยกเลิกในแมตช์ เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้เมอร์ซี่ไซด์กับเอเวอร์ตันก็ยังแข่ง 14 นัดชนะ 11 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับมีอยู่ 35 แต้มนะครับ นำเป็นจ่าฝูงอยู่โดยทิ้งรองจ่าฝูงอย่างเชลซีอยู่ 4 แต้มนะครับเตะน้อยกว่า 1 นัด เชลซีแข่ง 15 ชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 2 นะครับมีอยู่ 31 คะแนนนะครับอยู่อันดับที่ 2 อันดับที่ 3 คืออาร์เซนอลนะครับแข่ง 15 ชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 2 มีอยู่ 29 แต้มนะครับ อันดับที่ 4 คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเรือใบสีฟ้าที่จะเปิด ศึกดาร์บี้แมตช์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนัดนี้นะครับแข่ง 15 ชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 4 มีอยู่ 27 คะแนนนะครับ อันดับที่ 5 คือ Nottingham Forest คือเจ้าป่านะครับแข่ง 15 ชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 4 มีอยู่ 25 คะแนนนะครับ อันดับที่ 6 คือแอสตันวิลล่านะครับ แข่ง 15 ชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 4 มีอยู่ 25 แต้มนะครับ อันดับที่ 7 คือไบรตันนะครับ แข่ง 15 ชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 3 มีอยู่ 24 แต้มนะครับ อยู่อันดับที่ 7 นะครับ อันดับที่ 8 คือบอร์นมัธนะครับ 24 แต้มเช่นกันนะครับ แข่ง 15 ชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 5 นะครับ อันดับที่ 9 ครับเบรนท์ฟอร์ดของโทมัสแฟรงค์นะครับ แข่ง 15 ชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 6 มีอยู่ 23 คะแนนนะครับ ตามด้วยฟูแล่มนะครับ อันดับที่ 10 แข่ง 15 ชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 4 มีอยู่ 23 คะแนนนะครับ อันดับที่ 11 ไก่เดือทองครับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ แข่ง 15 ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 7 มีอยู่ 20 คะแนนนะครับ อันดับที่ 12 คือนิวคาสเซิลนะครับ เจ้าสาลิกาดงครับ ฟอร์มแกว่งไปแกว่งมาเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับ แข่ง 15 ชนะ 5 เสมอ 5 แพ้ 5 มีอยู่ 20 แต้มนะครับ ตามด้วย ปีศาจแดงนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ 13 นะครับอันแข่ง 15 ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 6 มี 19 แต้มนะครับ ก็ถือว่ายังไม่ฟื้นนะครับรูเบนอเมริน คุมมา 5 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ข่าวว่าวับแวบๆว่าไปเน้นถ้วยยูฟ่ายูโรปาลีกว่าเงี้ยจะใช่เหรอ ก็ลองดูนะครับ เอาใจช่วยนะครับ อันดับที่ 14 คือเจ้าขุนค้อนครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ แข่ง 15 ชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 7 มีอยู่ 18 แต้ม ตามด้วยเอเวอร์ตันนะครับ ยังแข่งน้อยกว่า เนื่องจากถูกยกเลิกในแมตช์พายุเข้านะครับ แข่ง 14 ชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 6 มี 14 แต้ม ตามด้วยจิ้งจอกสยามเลสเตอร์นะครับ อันดับที่ 16 แข่ง 15 ชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 7 มี 14 แต้ม ก็ อันดับที่ 17 นะครับ ปราสาทเรือนแก้วนะครับคริสตัลพาเลสนะครับ แข่ง 15 ชนะ 2 เสมอ 7 แพ้ 6 มี 13 แต้ม ตามด้วยม้าขาวนะครับ อันดับที่ 18 อิปสวิช แข่ง 15 ชนะ 1 เสมอ 6 แพ้ 8 มีอยู่ 9 แต้มยังไม่ถึง 10 แต้มครับ เจ้าหมาป่าวูฟแฮมตันอันดับที่ 19 ก็ยังไม่ถึง 10 แต้มครับมีอยู่ 9 แต้มนะครับ จากชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 10 นะครับเซาท์แฮมตันนะครับยิ่งไปกันใหญ่แล้วก็มี 5 แต้มนะครับ มี 3 ทีมเท่านั้นนะครับที่ยังไม่ถึง 10 แต้มนะครับ ก็มีอิปสวิชมีวูฟมีเซาท์แฮมตันนะครับโอ้ต้องเร่งเครื่องเลยนะครับ ก็อยู่ที่แผนการเล่นแล้วก็การเตรียมทีมครับเซาท์แฮมตันในแอดมินดูถ่ายทอดอยู่ 2 แมตช์เต็มๆเนี่ยโอ้โห ผู้รักษาประตูแล้วก็กองหลังแพ้ไอ้ แบบพลาดแล้วพลาดอีกนะครับพลาดลูกง่ายๆครับทุกอย่างดีหมดนะครับแต่ว่าพลาดลูกง่ายๆนะครับ ก็ทำให้มีแค่ 5 แต้มนะครับอาจจะออกแพ้สัดส่วนเยอะนะครับ ส่วนมากเลยเป็นแพ้5 4 5 นัดล่าสุดก็คือเสมอแค่ครั้งเดียวนะครับ นอกนั้นแดงเถือกเลยครับคือแพ้นะครับ นี่คือล่าสุดนะครับ ตารางคะแนนอัปเดต ล่าสุดก็คือนัดที่ 15 นะครับ ก่อนขึ้นนัดที่ 16 นะครับ เป็นตามนี้เลยนะครับผมอ่ะติดตามรับชมรับเชียร์ไปด้วยกันนะครับ ในวันพรุ่งนี้ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รับฟังขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ